สวัสดีครับ
ครับ ผมชื่อนายภูมิพัฒน์ คีรีคำจุน My name is ภูมิพัฒน์ คีรีคำจุน
ผมนายวิเชียร พิทักษ์ไพร My name is วิเชียร พิทักษ์ไพร
วันนี้เราจะมานำเสนอโครงการนวัตกรรมเครื่องตัดหญ้าควบคุมระยะไกล Today Present Project Remote Control Lawn Mower เนื่องจากวิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจมีสนามขนาดใหญ่ ใช้สำหรับกีฬาฟุตบอล จึงได้มีการใช้นักการภารโรงในการตัดหญ้า และในการตัดหญ้านั้นทำให้เกิดอาการเมื่อยล้าจากการเข็นเครื่องตัดหญ้าที่หนัก และเป็นเวลานาน จึงทำให้ประสิทธิภาพการทำงานไม่ดีเท่าที่ควร และที่สำคัญ ระยะเวลาในการตัดค่อนข้างมาก จึงได้ประดิษฐ์เครื่องตัดหญ้าควบคุมระยะไกลขึ้นมา เพื่อแบ่งเบาภาระนักการภารโรง และที่สำคัญเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้ดียิ่งขึ้น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุปกรณ์ของเครื่องตัดหญ้าควบคุมระยะไกลมีดังนี้ อุปกรณ์ของเครื่องตัดหญ้าควบคุมระยะไกลมีดังนี้ หนึ่ง เครื่องยนต์ Honda จี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ ห้าจุดห้า แรงม้า สอง ไดชาร์จขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์ สาม ใบตัด สี่ สายพาน ห้า แบตเตอรี่ขนาด สิบสอง โวลต์ สอง ก้อน หก แบตเตอรี่ ห้า โวลต์ หก แอมป์ หนึ่ง ก้อน เจ็ด รีโมทคอนโทรล แปด รีซีท เก้า เซอร์โว สิบ limit switch สิบเอ็ด มอเตอร์ขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ สิบสอง กล่องควบคุม มอเตอร์ ดี ซี ยี่สิบสี่ โวลต์ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ หนึ่ง อัน สิบสาม สวิตช์ปิดเปิดกล่องควบคุม สิบสี่ โซ่สเตอร์ หลักการทำงานของเครื่องตัดหญ้าควบคุมระยะไกล โดยใช้เครื่องยนต์ Honda จี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ ขนาด ห้าจุดห้า แรงม้า เป็นต้นกำลังในการหมุนใบตัด และไดชาร์จขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์ เพื่อทำการชาร์จไปยังแบตเตอรี่ ขนาด สิบสอง โวลต์ สอง ก้อนต่อแบบอนุกรม ให้ได้ขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์ เพื่อนำไปใช้งาน โดยผ่านกล่องควบคุมมอเตอร์ขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ เป็นตัวคุมกระแสไฟ โดยผ่าน limit switch เป็นตัวการจ่าย โดย limit switch จะรอคำสั่ง โดยใช้รีโมทคอนโทรลเป็นตัวสั่งไปยัง resist เป็นตัวรับสัญญาณได้โดยต้องใช้แบตเตอรี่ขนาด ห้า โวลต์ถึง หก โวลต์ เป็นตัวเลี้ยงกระแส โดยตัว resist จะส่งกระแสไฟ ห้าถึงหก โวลต์ ไปยังตัวเซอร์โว เพื่อทำการรับสัญญาณจาก resist เพื่อทำการกด limit switch เพื่อทำการจ่ายกระแสไฟไปยังมอเตอร์ ขนาด ยี่สิบสี่ โวลต์ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ เพื่อทำการขับเคลื่อน
ผลจากการทดลองนะครับ ใน สิบ นาทีสามารถตัดหญ้าได้ สิบ ตารางเมตร และอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ หนึ่ง ลิตร ต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวา ผลจากการใช้งานสามารถเพิ่ม จากการใช้งานสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้ และเป็นที่น่าพอใจอย่างมากครับ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ครับ